สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จองมื้อทานข้าวร่วมกับผมนะจนเต็มขยายเป็น สามสิบ มื้อแล้วก็เต็ม ในขณะนี้ทานร่วมกันได้แต่กาแฟที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ยอดบริจาคนั้นเกินคาด เกินกว่าที่คาดเอาไว้ สาม เท่านะรวมถึงขอบพระคุณทุกท่านที่บริจาคคนละเล็กคนละน้อย บางคนบริจาคร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่ตามกำลังทรัพย์ ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ผ่านมูลนิธิกระจกเงา และหลายท่านก็อยากจะเจอผมโดยที่ไม่สามารถจองมื้อเหล่านั้นได้ หรือว่าไม่สามารถจองทานกาแฟร่วมกับผมได้ ผมก็จะบอกว่าเจอผมได้ที่ไหน วันแรกที่สามารถเจอได้ก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ที่มูลนิธิกระจกเงา ในส่วนที่เรียกว่า Mirror Art เดี๋ยวผมจะแนบ location เอาไว้นะผมจะไปร่วมรับบริจาคของที่ใช้แล้วคุณภาพดี มีคนสามารถเอาไปใช้ต่อได้อย่างสบายใจนะถ้ามีการซ่อมก็เป็นการซ่อมเล็กๆน้อยๆ ยกเว้นของชิ้นใหญ่ ผู้ที่บริจาคก็ต้องคิดสักนิดนึงว่าเขาเอาไปซ่อมได้หรือเปล่า ถ้าซ่อมได้เนี่ยเขายินดีซ่อมอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าบริจาครองเท้าขาดๆแล้วจะให้เขาซ่อมนะครับ คือพูดง่ายๆอย่าบริจาคสิ่งที่มันเป็นขยะของที่สามารถใช้ได้จริงคนอื่นเขาเอาไปใช้ได้สบายใจเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ใช้นะช่วยกันบริจาคหน่อยเถอะครับ แล้วก็ไปเจอผมที่นั่นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รายการที่สองก็คือร่วมกับ Fast for Health หรืออดเพื่อสุขภาพที่โรงแรมอโรมา ราชดำริ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน เริ่มเวลาบ่ายหนึ่งครึ่ง แต่ว่าจะต้องจองบัตรล่วงหน้า อันนี้มีแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่งเท่านั้นเอง และไม่ได้แสวงหากำไร ก็คือค่าบัตร สองร้อยห้าสิบ บาทนั้น มันเป็นค่าใช้จ่ายของโรงแรม แล้วก็ของพนักงานที่เขาจะต้องมาจัดข้าวของโต๊ะอะไรต่างๆให้ ส่วนรายละเอียดการจองนั้นผมจะแจ้งทีหลัง เรียกว่าต้องจองให้ได้ก่อน แล้วถึงจะอนุญาตให้ชำระเงิน อันนี้จะไม่มีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ผมจะบอกเทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอดยังไงไม่ให้หิว รวมถึงเปิดเผย Food Supplement หรืออาหารเสริมของผมเนี่ย ผมกินอะไรบ้าง อะไรที่ผมไว้ใจ อะไรที่ผมไม่ไว้ใจ แล้วก็กินอยู่อย่างไร ให้อายุยืนยาวแข็งแรง ดูอ่อนกว่าวัย หลายเรื่องมันเป็นเรื่องของแบรนด์ ผมไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้ เดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาหรือเป็นการต่อต้านเขา เอาไว้ไปคุยกันในห้อง private จะดีกว่า รายการที่สามเป็นของสมาคมกัญชงไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน จัดที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง รายละเอียดผมจะแจ้งทีหลัง ถ้าสนใจเรื่องธุรกิจกัญชงกัญชาก็ต้องสำรองที่นั่งผ่านสมาคมกัญชงไทย และผมจะแนบลิงก์ให้ทีหลัง อันนี้ก็มีค่าใช้จ่าย แต่ผมยังไม่ทราบว่าเขาจะคิดยังไงนะครับ อาจจะแยกระหว่างคนที่เป็นสมาชิกของสมาคมกับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคม แต่ว่าที่นั่งก็มีจำกัด อาจจะรับได้ไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นเอง เอาละครับ แล้วก็หวังว่าคงมีโอกาสได้เจอกันที่เมืองไทย ในรายการใดรายการหนึ่ง ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
ถ้าต้องการดูคลิปอื่นก็กดไปที่โลโก้ที่เห็นเนี่ย มันก็จะโผล่หน้านี้ออกมา ในหน้านี้ให้คลิกแท็บที่เห็นอยู่ เขียนว่า playlist ใน playlist มันก็มีชุดต่างๆมากมายหลายสิบชุด และหนึ่งในนั้นที่คุณสนใจอยู่ในขณะเนี้ย ในนั้นก็จะมีการวิเคราะห์ข่าว มีคลิปที่ผมสอนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สอนดาราศาสตร์ สอนคณิตศาสตร์ สอนเศรษฐศาสตร์ มีหลายสิบชุดที่อยู่ในนั้น คุณคลิกเอาชุดที่คุณชอบ เมื่อคลิกได้แล้ว รู้ว่าสนใจชุดไหนแล้ว คุณก็กดที่เขียนว่า View Full Playlist ทีนี้คุณก็จะเห็นคลิปมากมายก่ายกองในแต่ละชุด และในแต่ละชุดนั้นผมอยากให้คุณดูคลิปตั้งแต่อันดับต้นๆก่อน นะมันเป็นพื้นฐานในการดู episode ต่อไป สำหรับคลิปที่ชื่อว่าพุทธธรรมนั้น ผมสอน สิบแปด ชุดที่เผยแพร่ทางสาธารณะ และที่เหลือไม่เผยแพร่ เพราะมันจะสร้างความขัดแย้ง การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้ ผมก็เลยสงวนเฉพาะผู้ที่เป็นสมาชิกเท่านั้น และวิธีสมัครสมาชิกคุณก็กดปุ่มจอยที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ และบางครั้งผมไม่ทำเป็นคลิป ผมแสดงความเห็นคุณก็เข้าไปดูได้ในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ เป็นการสนทนากันสำหรับสมาชิกที่สนใจพุทธธรรม แต่ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงที่มีเหตุผล ไม่ใช่เชิงไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อเรื่องงมงายเนี่ยไม่ควรจะเข้ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้ไม่เหมาะสำหรับคุณที่เชื่อเรื่องที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ